สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบ ลานจอดรถนะครับ ซึ่งเป็นโครงการ ซึ่งเป็นวิชาโครงการ ของคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ของนักศึกษา ภาคกศบป.ราชภัฏสงขลา เนาะ ในตัวโปรเจกต์ตัวนี้ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วน นี่จะเป็นส่วนของ ในหน้าเว็บ แล้วก็ส่วนของ controller ระบบ ลานจอดรถเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น เราจะแบ่งพูดง่ายๆว่าเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนกันเลย คือมีระบบแสดงช่องจอดรถ ซึ่งจะแสดงว่าช่องที่จอดรถเนี่ย ว่างหรือไม่ว่าง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ การนับรถเข้าจอด ถามว่าระบบลานจอดรถเนี่ย มันสามารถเอาไปใช้ใน ธุรกิจต่างๆได้มากมาย อย่างเช่นอาคาร อย่างเช่นห้างสรรพสินค้า ก็อย่างเช่นระบบนับรถเนี่ย เราก็สามารถนับได้ว่ามีผู้เข้ามาใช้งาน ลานจอดรถเรา ช่วงไหนเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งเราก็สามารถเก็บเป็นสถิติ แล้วก็นำไปจัดเป็นโปรโมชั่นต่างๆได้ วันนี้ก็จะนำมาเสนอเป็นคร่าวๆก็แล้วกัน นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าเว็บ หน้าเว็บของเราก็จะแบ่งออกเป็น คืออันนี้เป็นให้ user เข้ามาดูว่า ช่องจอดรถเนี่ย ว่างหรือไม่ว่าง ช่องไหนว่างบ้าง ช่องไหนไม่ว่าง ซึ่งโดยการเราจะผูกให้ controller เนี่ย เปิดหน้าเว็บ ใช้เจ้า Arduino เนี่ย เปิดหน้าเว็บ อย่างเช่นเราจะทำให้ ช่อง A1 เนี่ย A1 ตอนนี้เป็นสถานะว่าง ก็อย่างเช่น อย่างยกตัวอย่างก็เป็น Channel 1 A1A Status 1 ตอนนี้ถ้าเกิดช่องว่างก็คือจะเป็น 0 ถ้าไม่ว่างก็จะเป็น 1 ก็จะขึ้นว่าไม่ว่างทันที โอเคเนาะ อันนี้คือใช้ Ajax ในการ refresh หน้าอัตโนมัติ ก็เรามาดูในส่วนอื่นกันต่อ ส่วนถัดมา ก็ คราวนี้เรามาถึงในส่วนสำหรับผู้ดูแลระบบ ในผู้ดูแลระบบก็ลอง ล็อกอินเข้าไปดูก่อนเลย ในส่วนหน้าเว็บเนี่ยตอนนี้ยังตกแต่งกันอยู่เนาะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เท่าไหร่ ยังดูออกไม่สวยสักเท่าไหร่ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ สรุปภาพรวม นี้เปิดมาถึงในหน้าของผู้ดูแลระบบก็จะมีสรุปภาพรวมของระบบ ก็จะระบุว่า จำนวนพื้นที่จอดรถมีอยู่เท่าไหร่ ทั้งหมดมีเท่าไหร่ จำนวนที่จอดรถมีเท่าไหร่ คงเหลืออยู่เท่าไหร่ มีช่องว่างอยู่เท่าไหร่ แล้วก็รายงานว่าวันนี้ มีรถเข้ามาใช้งาน ในวันนี้เนี่ย มีเข้ามาใช้งานในลานจอดรถมีเท่าไหร่ ก็อย่างเช่น วันนี้มี 12 คัน เฮ้ย มี 12 คันที่เข้ามา ในเดือนนี้มี 40 ครั้ง ในปีนี้มี 41 ครั้ง นี่เป็นการยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็ถัดมา ในระบบสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ที่สามารถเข้ามา ใช้งานในระบบนี้ได้ เราก็สามารถเพิ่มสมาชิกได้ เราสามารถลบแก้ไขได้ เดี๋ยวจะลองลบแอดมินให้ดู ก็ลบปุ๊บ ลบ user admin ไปก็จะเหลือ user test ก็ตามนี้เนาะก็สามารถเพิ่มเติมเพิ่มได้ แล้วก็มาส่วนดูในส่วนของระบบ ตรวจสอบลานจอดรถ ในส่วนระบบตรวจสอบลานจอดรถเนี่ยเราก็จะมาระบุเลยว่า สถานะว่างไม่ว่างอะไรประมาณนี้ เนาะ อย่างนี้ก็จะเป็นสรุปเกี่ยวกับที่จอดรถทั้งหมด ที่จอดรถที่จอดแล้วยอดคงเหลือ แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันนี้ก็สามารถเกี่ยวถ้าเกิดมีค่าที่ค้างเราก็สามารถ ทำการลบค่าที่ค้างได้เลย นี่จะลองยกตัวอย่างดู ก็จะไม่พบก็จะเป็นที่จอดรถว่างทั้งหมด เนาะลองไปดูหน้าแรกก็จะเป็นเหมือนกัน ก็ว่างทั้งหมด ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของระบบนับรถ นี้เราก็จะมาเป็นแสดงเป็นสถิติในรายชั่วโมง อย่างเช่น มีรถเข้ามาในช่วง 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเนี่ยกี่คัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราจะมาลองเทสกันดูเนาะว่า ขณะนี้เวลา 19.39 เราจะเพิ่มรถเข้ามา 1 คัน นี้จาก 19 ก็ลองกด refresh อีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็น 2 คัน สามารถสรุปได้เป็นยอดรายชั่วโมง รายวัน อย่างเช่นวันที่ 15 มีเท่าไหร่ วันที่ 18 มีกี่คัน วันที่ 25 26 มีทั้งหมดกี่คันที่เข้ามาใช้งาน แล้วก็บอกรายเดือนได้ด้วย ซึ่งหลักการทำงานเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ controller ก็จะมี controller มีเซิร์ฟเวอร์ เจ้า controller เนี่ยก็จะให้มัน ทำการเปิด หน้าเว็บ คล้ายๆหน้าแบบนี้ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันของ get ในการบอกว่า status ว่าช่อง channel ที่เท่าไหร่ เป็น status เท่าไหร่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น channel 1 A101 status เท่ากับ 1 ถ้า 1 คือเป็นรถ คือเป็นช่องไม่ว่าง แต่ถ้าเกิดเป็น 0 เนี่ย ก็จะเป็นช่องว่าง เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างดู ทั้งหมดเลยเนาะ กด enter ให้ดูว่ามันสามารถอัปเดตได้ auto กดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างช่องหนึ่งเนี่ยขนาดนี้คือเป็น status 1ถ้าเกิดจะให้เป็นใช้ช่องว่างก็ 0 ซึ่งในระบบนี้มันจะสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่าระบบที่มีอยู่ในปัจจุบัน คือเจ้า controller Arduino เนี่ยที่คำนวณไว้ก็คือ 1 ตัวนี้สามารถใช้ได้ 10 ช่อง แล้วก็ 10 ช่องนี้เราจะ refresh กันทุกๆวินาที จะเปิดหน้าเว็บทุกๆวินาที ก็ถ้าเกิดใช้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่น Internet Information เนี่ย Connection จะอยู่ที่ประมาณ คือตีไว้ก็คือประมาณ 1,000 Connection สามารถเข้าได้ 1 วิเนี่ย 1,000 ตัวพร้อมกัน แต่เราจะย่อให้เหลือสัก 50% ก็ได้ประมาณ 500 Connection ยกตัวอย่างเป็น 500 Connection เจ้า controller 1 ตัว สามารถเปิดได้ 10 ก็เท่ากับสามารถรองรับได้ 5,000 ช่อง ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เยอะอยู่เหมือนกัน ระบบนี้จะยืดหยุ่นกว่า 2 เสร็จคราวนี้เราสามารถนำมาเก็บลงใน Database เนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราสามารถพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันบน Android บน iOS บน Windows Phone ได้ง่ายมาก แล้วก็ที่จุดประสงค์ณวันนี้ที่ทำเป็นหน้าเว็บ เพราะว่าเว็บจะสามารถรองรับทั้ง iOS Windows Phone ได้มากกว่า อย่างเช่นสมมติเราเขียนเป็น Android Android อาจจะเข้ากับ iOS ได้ง่าย แก้ไขได้ง่าย แต่พอเป็น Windows Phone เนี่ย จะเป็นคนละภาษากันเลย จะเป็นคนละฝั่งกัน ก็หน้าเว็บจะชัวร์กว่า จะสะดวกกว่า เนาะ โอเค นี่ก็ขอจบการนำเสนอโปรเจกต์ของผมเองเนาะ ก็ถ้าท่านใดสนใจ หรือว่าจะแนะนำอะไรก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะ ยินดีรับฟังความคิดเห็นทุกคน โอเคครับ นั้นขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ